โอเคครับก็กลับมาอยู่กับรายการ GBULE Channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็เราอยู่กับเกม Simulator 2 นะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับเดินช้อปปิ้งในห้างอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ มันก็ให้มีเลือกตัวละคร ชายผู้หญิง นี่ยังไม่ได้ปลดล็อก นี่อะไรเนี่ย <laughs> มีอะไรเนี่ยมดเหรอ เดี๋ยวเราจะเลือกนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห คนเยอะมากเลย ดูดิ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห วิ่งกันเร็วมาก โอ้โห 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 คือแบบ ยังไงเนี่ย เฮ้ย เราได้ตังค์ด้วยว่ะ เฮ้ย หยิบของ <laughs> เตะ โอ้โห เตะได้ด้วย คลิกขวาก็คือเตะนะ แล้วชิปก็คือวิ่งเร็ว โอ้ เตะแล้วได้ตังค์ด้วย โอ้โห ได้ตังค์อย่างเยอะอะ 200แล้วตอนนี้ โอ้โห ปิว <laughs> เดี๋ยวนะ เตะแม่งเลย <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อน อ๋อ ซื้อของได้ด้วย เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ ไหนอะ ไหนอะ โธ่ ต้องทำอย่างนี้ ไม่ กดตัว C คือนั่งเหรอ ตัว C คือนั่งเนาะ มีเซลฟี่ด้วย ตัว E คือเซลฟี่ครับ กดคลิกก็คือถ่าย ดู เดี๋ยว <laughs> อ้าว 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 ตายเหรอ อะไรอะเนี่ย อ๋อ แกล้งตาย <laughs> เราจะไปสำรวจที่อื่นกันดูนะครับ มีอะไรมั่ง ร้านอะไรเนี่ย ขายของทั่วไปเหรอ ไปแล้ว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  อ้าว ยาม เดี๋ยวนะเราหยิบของออกมาแล้วยามคือแบบนี่เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย อืออืออือ มีให้เก็บด้วย เฮ้ยใช้ได้ด้วย เดี๋ยวห้องน้ำผู้หญิงมีการต่อคิวด้วย แล้วเดี๋ยวนะ ห้องน้ำผู้หญิงและไอ้นี่ <laughs> อะไรอะเนี่ย โอ้ต้องเดินเข้าไปสำรวจ เดี๋ยว นี่มันทำอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้อหาย เอาหายเลย มึงทะลุกระจกเหรอ งงนะเนี่ย ไปดูก่อนไปดูห้องน้ำชาย เดี๋ยว <laughs> แล้วอะไรเนี่ย เอ้าแล้วตรงนู้นอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ที่ไหนโหเตะทีทะลุ ห้องน้ำเลยเหรอ เอา เดี๋ยว อะไรเนี่ย <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่เลย <laughs> เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อ อ้าวเรายืนเฉยๆเขาก็เดินหนี ยายไปไหนยาย โอ้โหโดนยายเตะ ดูดิ เดินชนนิดนึงมันเตะเอาโอ้โห เดี๋ยวโจรเหรอโอ้โหโจร ต้องมาช่วยต้องมาช่วยต้องมาช่วย อ้าวมันยอมอ้าว ขโมยอะไรเนี่ย เดี๋ยว แล้วมือ กด E ไม่ได้ อ๋อเราถือของอยู่เราเซลฟี่ไม่ได้ ถือลูกโป่งด้วย เอา <laughs> เดี๋ยวคนขายไอติมทำอะไร <laughs> อะไรอ่ะเนี่ย เอาอีกแล้วโอ้โหวิ่งเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปในร้านเกมอีกแล้ว หรือเปล่าไปไหน เฮ้ยเขาขึ้นไปข้างบนกัน ไปดู บันไดทางลงเราก็ขึ้นเนาะ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วอะไรเนี่ย โห เดี๋ยวหัว อะไรเนี่ยดิโด้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ่ะผมเป็นคนแจกลูกโป่งแล้วกัน แจกทุกคนเลยอ่ะ เอาแจกให้หมดโอ้โหคนเยอะมาก ต้องล้าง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  ต้องล้างเอา ขายอะไรกันอ่ะ เดี๋ยวนะมันขายอะไรเนี่ย โอ้แมวเหรอ หน้ากากเหรอหน้ากากอันนี้น่าจะเป็น ตืดกระป๋องนะ <laughs> อ้าว พนักงานเป็นลมโอเคไปสำรวจที่อื่นต่อ อันนี้ยังไม่ได้เดินยังเดินไม่ทั่วเลยนะ นี่ขายอะไรขายกล่องเหรอ ร้านขายกล่อง เราต้องทำลาย ทำลาย นะ จ่ายตังค์จ่ายตังค์150 บาทโอ้โห150 เหรียญสิ ยามทำอะไร ทำอะไร เป็นร้านอะไรเนี่ย มีเลโก้ด้วย ใช่ไหมจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ เป็นร้านของเล่น แจ๊ะเลย โอเคไปต่อ เดี๋ยวไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> อ๋อถ้าเกิดเราทำร้ายคนก็จะได้ตังค์ เป็นเกมที่แปลกประหลาดดี <laughs> ทำร้ายคนแล้วได้ตังค์ อ้าวกระเด็นกระเด็นโอ้โหกระเด็นไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวนะ ดูก่อนมันทำอะไรได้อีก กด Z คือซูมซูมเหรอ ปรับให้แบบนี้ได้ด้วย กด B คือเลอครับ <laughs> กดจังไรมากเลย กด F คือตดด้วยโอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเทสดูนะครับ ขี้ออกมาเถอะทำแบบนี้ เดี๋ยว คือยามไม่สะทกสะท้านเลย เดินหนีเดินหนีแล้วตดใส่เดินหนีแล้วเดี๋ยวถือของถือ <laughs> แล้วทำไมมือเป็นแบบนั้น โอ้คือกลายเป็น เกมที่สกปรกโสโครกไปซะแล้ว <laughs> โอเคเราไปสำรวจต่อ นะ ร้านนี้ทำไมกระจัดกระจายกันอย่างเงี้ยโอ้โหบันไดก็ไปอยู่ตรงนู้น ตัวอะไร มันลอยลอยเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะโน้ตบุ๊กเฮ้ยอะไรอะไรอะไร คนวิ่งไปไหนคนวิ่งไปไหน คนวิ่งไปไหน คนเข้ามาร้านนี้กัน อ๋อมันลดราคาหรือเปล่า ขายทีวีขาย โน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้ ดูดีดู <laughs> เราต้องทำแบบนี้ เขาไม่สนใจ ตดใส่เลยตดใส่ <laughs> จังไรมากเลยเดินตดเนี่ย โอ้โหโอ้โหคนมั่วหมด เออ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  โอเค ไปสำรวจต่อ นะโอ้โหคนขึ้นไปข้างบนทำอะไรกัน อะไรอะไรตดใส่เลย ที่มีแป้นบาสด้วย เดี๋ยวนะเราไปดูก่อน มันนั่งกันยังไงเนี่ย และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กนี่ อ๋อ ของได้ งอเลยทีเดียว งอเลยทีเดียว เมื่อกี้มันนั่งแบบลอยตอนนี้มันนั่งอีกแบบนึงแล้วงงเลยนะเนี่ยไปดูกันต่อร้านต่อไป คืออะไรเนี่ย The Jimmy Bank อ๋อเป็นธนาคาร เป็นธนาคาร มีอะไรบ้างมีนี่ถ้าเป็นแบบ นี้น่าจะเป็นของให้เก็บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนวิ่งอีกแล้วอะไรวะเนี่ย วิ่งไปไหนวิ่งมาร้านนี้แน่เลย ร้านนี้เป็นร้านเพชร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหวิ่งมาโอ้โห โอ้โห ร้านเพชรเว้ย อ๋อปืนช็อตไฟฟ้า <laughs> โอ้โห ช็อตได้หมดเลยแม่งช็อตได้หมดโอ้คนเยอะมากเลย เดี๋ยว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  โอเคครับถ้าเกิดใครชอบก็ ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ part ไม่ part สิ ถ้าเกิดใครอยากจะดูอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ผมจะเล่นให้ดูแล้วกัน นี้ก็ ลาไปก่อน แจ๊ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายไปละ